สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะคนวันนี้เราพามาดู ดอกสะเดาทวายนะทุกคนนะหลังจากที่เรา เก็บช่อแรกไปเนาะช่อแรกก็คือช่อที่อยู่บนยอดใช่ไหมมามาดูกัน
ค่ะ
เนี่ยเราเราเก็บช่อแรกไปแล้วหักไปแล้วใช่ไหม
อืม
เอาเราเนี่ยพอหลังจากเก็บช่อแรกไปเราก็ไม่แน่ใจว่าต้นเดือนหรือเปล่านี่ที่เหลือมันก็จะดอกมาแบบนี้ทุกคนดู นี่ เห็นใช่ไหม
เห็นค่ะ
นี่ว่าแบบเพื่อนๆก็จะแบบเออมันดอกเรื่อยๆไหมมันดอกยังไงอย่างงี้ไงเราก็พาเพื่อนมาดูให้เห็นแบบเห็นเองกับตาเนาะว่า ว่าเนี่ยมันก็จะดอกประมาณนี้ทุกคน แต่ทีเนี้ยมันก็จะแบบว่ามันจะไม่เป็นก้านไงมันจะไม่สามารถมัดได้แล้วนะถ้าถ้าเป็นชุดนี้เนาะถ้าเป็นดอกแบบชุดประมาณนี้มันก็ต้องแบบ
อืม อืม
ต้องเก็บชั่งกิโลอย่างเดียว <laughs> ก็คือพร้อมทานเนาะ
ใช
มันจะไม่ใช่ช่อจะไม่ใช่ก้านแล้วทุกคนทีเนี้ยมันก็เป็นดอกพร้อมทานได้
่ อืม
เนี่ย แต่มันก็ยังขายได้ถ้าถามว่าเอามามัดได้ไหมถ้าเราจะมัดมันก็มันเนี่ยเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะพอมัดได้ไหมเนาะ
พอได้อยู่
นี่มัดได้เนี่ยมันเป็นดอกแบบแบบรุ่นสองอะไรอย่างงี้เนาะ
อา
เนี่ยทุกคน ว้ายอุ้ยขอโทษ นี่ เนาะ
อือฮึ
เอออืมเดี๋ยวนี่ประมาณนี้ทุกคนนี่ เห็นไหม มันจะเป็นดอกชุดสองมันอาจจะไม่สามารถแบบที่จะมัดได้แบบ เป็นมัดเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าถ้าขายเป็นกิโลอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
ก็ก็ขายได้นะเพื่อนนะนี่ ก็เก็บให้ดูเก็บให้ดู นี่นี่คือดอกสะเดาทวายขาวผ่องนะเพื่อนนะ อ่าส่วนสะเดามันทวายกำลังจ่อดอกจ่อแล้วล่ะตอนนี้แต่ว่าเรายังไม่เห็นช่อที่แบบ ก็คือยังไม่เห็นแบบช่อที่เป็นช่อชัดๆเนาะที่จะสามารถเอามาเอามาเทียบดอกได้ให้เพื่อนได้ดูได้ว่า ว่าเอ่อ มันแตกต่างยังไงเนาะ ตอนนี้เราก็เก็บสะเดาทวายกันก่อน อ่าเดือนหน้าเดือนหน้าน่าจะได้เก็บดอกสะเดามันทวายแล้วเพื่อนสำหรับลูกค้าที่รอลูกค้าประจำเลยแหละที่รอกินดอกสะเดามันทวายก็รอนะเพราะตอนนี้คือก็แบบจ่อขึ้นมาเยอะแล้วล่ะแต่ตอนนี้เก็บ สะเดาทวายขาวผ่องกันก่อนนะทุกคนนี่ นี่เห็นไหม ประมาณนี้นี่เพื่อนเดี๋ยวมันมันเป็นแบบพามาดูก็คือต้นเนี้ยเราเก็บไปตั้งแต่ประมาณต้นเดือนเนาะมันก็จะเป็นดอก
อืม
อ่าเขาเรียกดอกชุดสองซะมากกว่าอ่ะนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมหลังจากเด็ดยอดแรกไปเนาะ เออ นี่ประมาณนี้เพื่อน อ่ะเราก็พามาดูเพราะว่ามามาก็ถือว่ามาเป็นการมาตอบคำถามเนาะเพราะว่าหลายคนบอกมันดอกดอกยังไงดอกดอกดอกเรื่อยๆไหมดอกตลอดไหมคือไม่ตลอดทุกคนแต่ก็จะครอบคลุมระยะอ่าสี่ถึงหกเดือนที่เราบอกเนาะเขาก็จะทยอยดอกของเขาแบบนี้แหละแล้วก็จะมีตามก้านพวกนี้ตามมาอีกอะไรประมาณนั้น ก็จะไปสิ้นสุดจริงๆก็จะประมาณกุมภาไหมเนาะที่จะแบบน่าจะหมดจริงๆแล้วแล้วก็อ่าดอกบานที่เราทิ้งไว้ก็จะเริ่มเป็นเมล็ดเนาะที่เราจะเอาไปเพาะเป็นตอเป็นอะไรไปต่อไปประมาณนี้นะคน ก็คือสะเดาทวายขาวผ่องนะ แต่ถ้าอากาศแบบมันอยู่ที่สภาพอากาศเนาะถ้าอากาศแล้งอะไรเงี้ยแล้งมากเหมือนเหมือนปีที่แล้วใช่ไหมเขาก็จะดอกทั้งปีเลยเนาะ ขนาดเราแบบปล่อยน้ำรดแบบต้นไม้อื่นๆที่อยู่ในสวนนะพอไปโดนเขาแต่เขาก็ยังออกดอกได้แต่ว่าแต่มันไม่ใช่ว่าดอกเต็มฟอร์มแบบนี้เนาะอ่าถ้าจะดอกเต็มฟอร์มจริงๆก็น่าจะนี่แหละ ประมาณ สี่เดือนเนาะ ยาวยืดยาวที่สุดก็ประมาณ หกเจ็ด เดือนนะที่แบบจะปะปลายแต่ถามว่าดอกทั้งปีไหมไม่ทั้งปีนะเพื่อนนะ อ่าต้องย้ำอีกทีว่าไม่มีสะเดาที่ดอกทั้งปีทุกคนต้องมีเวลาที่ อ่า เว้นวรรคได้พักต้นเพื่อสะสมอาหารนะทุกคนเพราะว่าเวลาเขาออกดอกเนี่ยเขาจะใช้อาหารจากต้นนะเพื่อมาออกเป็นดอกเนาะนั้นคือเขาต้องสะสมที่ใบให้ให้ใบแข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วก็เออส่งไปที่เปลือกที่จะไปปรุงอาหารอะไรนี่แหละก่อนที่จะออกดอกได้ฉะนั้นถ้าสะเดาที่ออกดอกทั้งปีก็คือต้นน่าจะตายภายในไม่กี่ปีนะเพราะว่าไม่ได้เบรกเลยใช่ไหมเหมือนเหมือนเราที่แบบทำงานทุกวันอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้เบรกเลยเงี้ยมันมันก็อาจจะตายได้เพื่อนเนาะเออโอเคประมาณนี้ทุกคนก็ไม่มีสะเดาที่ออกดอกทั้งปีนะแต่สะเดาทวายขาวผ่องนี้ดอกก่อนสะเดาบ้านดอกก่อนสะเดามันทวายแล้วก็ดอกนานประมาณนี้ทุกคนถ้าใครสงสงสัยอะไรก็เกี่ยวกับสะเดาก็สอบถามกันมาได้อีกนะ